สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงวานิซ่าจิตพงศ์ค่ะ ชื่อเล่นชื่อซาซ่า อายุ 11 ปี วันนี้หนูจะออกมาแนะนำเรื่องความฝันของหนูค่ะ ความฝันของหนูคือเป็นทนายความ ซึ่งตอนเด็กๆ หนูมักจะชอบค้นคว้าและศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับทนายความ หรือข้อมูลบางส่วนที่หนูได้มา คุณแม่ก็จะช่วยเพิ่มเติม เพราะคุณแม่ของหนูเคยเป็นทนายความประจำอยู่ที่สวีเดนค่ะ ซึ่งหนูได้เรียบเรียงข้อมูลมาดังนี้ค่ะ ผู้ปฏิบัติงานทนายความได้แก่ ผู้ทำงานเกี่ยวกับกฎหมาย ให้คำปรึกษาทางกฎหมาย และให้บริการทางกฎหมายอื่นๆ รวมถึงการปฏิบัติงานทั่วๆไปเกี่ยวกับกฎหมาย เช่น การให้คำปรึกษาทางกฎหมาย การจัดทำเอกสารเกี่ยวกับกฎหมาย การว่าความคดีอาญาและคดีแพ่ง ให้คำแนะนำแก่ลูกความเกี่ยวกับปัญหาบุคคล และธุรกิจในแง่ของกฎหมาย และทำแทนลูกความในเรื่องต่างๆ ที่เกี่ยวกับกฎหมาย อาชีพทนายความเป็นอาชีพที่มีคนนิยมทำกันมาก เนื่องจากเป็นอาชีพที่ทำรายได้ดีและมีเกียรติ ผู้สนใจจะประกอบอาชีพทนายความจะต้องมีคุณสมบัติดังต่อไปนี้ 1. สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีคณะนิติศาสตร์ 2. มีสัญชาติไทย 3. ไม่เป็นโรคติดต่อเป็นต้นค่ะ ผู้ที่สนใจจะประกอบอาชีพทนายความ ควรมีความสนใจในด้านกฎหมาย กระบวนการยุติธรรม และต้องชอบที่จะท่องจำ เพราะวิชานิติศาสตร์เป็นการเรียนที่ต้องท่องจำมาก ผู้สำเร็จการศึกษาระดับมัธยมศึกษาปีที่ 6 ต้องสอบเข้ารับการคัดเลือก เพื่อเข้าศึกษาต่อระดับอุดมศึกษาคณะนิติศาสตร์สำเร็จการศึกษาได้รับปริญญานิติศาสตร์ หรือประกาศนียบัตรในวิชานิติศาสตร์ ทนายความที่มีความสามารถ และมีความรู้ทางกฎหมายระหว่างประเทศ อย่างดีอาจได้รับการว่าจ้างให้เป็นทนายความว่าความในต่างประเทศ หรืออาจจะเป็นตัวแทนของรัฐบาลในการเจรจาด้านกฎหมาย หรือสิทธิประโยชน์ของต่างประเทศค่ะ ขอบคุณค่ะ